สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะคิวปิดจะไปเที่ยวเชียงใหม่2วัน1คืนใช่ปะคนมีเวลาน้อยนะคะว่าเนี่ย2วัน1คืนก็คือเที่ยวเชียงใหม่ได้ก็คือบินตั้งแต่เช้านอน1คืนแล้วก็กลับแบบเย็นๆวันที่2นะคะพูดเลยว่า2วัน1คืนก็คือเที่ยวคุ้มแน่ วาร์ปอีกแล้วจ้ามาถนนคนเดินปะดูว่าจะได้อะไรบ้าง ถนนคนเดินประตูท่าแพนะคะจะมีเฉพาะวันอาทิตย์เป็นถนนคนเดินที่น่าจะใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่แล้วแล้วก็ใช่ค่ะคนเยอะมาก
A few moments later.
ออกมาแล้วนะทุกคนเยอะมากไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอ่ะ ไปกินหมูกระทะช้างเผือกกัน มานี่แล้วจ้าหมูกระทะช้างเผือกเจ้าเดิมเจ้าดังนะคะอุ้มเคยกินแล้วรอบหนึ่งใช่ปะ
อุ้ยก็สวยมาก
เวลากูคุยอยู่เนี่ยอย่าเปลี่ยนเรื่องได้ไหม เคย
รอบหนึ่งค่ะรอบนี้รอบที่สอง
กูกินมา3รอบแล้ว
รอบนั้นชุดมันเวอร์มากชุดกระโปรงไงรถ
กับมึง รอบไหน ของมึงเหรอ
เออกระ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็ก แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ
เออกระโปรงแบบ
ชุดใหญ่อะเหรอ
อลังกูแบบกูไม่กล้าเดินไปตักของอะไรอย่างเงี้ย
กูงงมากโอเคเดี๋ยวจีโน่มาด้วยจีโน่ไปพักนะคะเมื่อกี้ก็แยกย้ายกัน
เสร็จแล้วไปห้างช้าง
เวลากูคุยอยู่เนี่ยอย่าเปลี่ยนเรื่องได้ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวรอคิวกัน กูบอกว่ากูอยากได้โต๊ะที่อยู่ใกล้เป๊ปซี่ เป็นไงล่ะมึง เจอทันหลังไปก็ตู้เป๊ปซี่เลย น้ำจิ้มข่าคือน้ำจิ้มข่าก็คือที่หนึ่งแล้วก็ข้าวผัดกระเทียมอันนี้แบบเด็ดมากกินทุกรอบ อีดอกไม่มีสีเขียวเลยในนี้ <laughs> ชอบกินไส้มาก ต้มอีกนิดหนึ่งจะดีมาก ตลกอะบอกว่าอยากได้ที่ข้างในใช่ไหมแล้วก็คือได้ที่จริงๆก็บอกว่าอยากได้ที่ใกล้ๆน้ำก็คือเป็นโต๊ะที่ใกล้บ่อน้ำที่สุด ไส้อ่อนก็คือต้องลองนะคะมันอร่อยมากอร่อยแบบ number one ของร้านนี้เลย ใครมาเชียงใหม่แล้วแบบกินอาหารเนี่ยหลายๆมื้อเงี้ยอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศมาลองกินหมูกระทะแนะนำร้านนี้เลยนะคะน้ำจิ้มสุกี้ก็คือแบบไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วก็ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะหัวละ199 บาทราคานี้คือรวมน้ำแล้วนะคะ ไม่จำกัดเวลาก็คือสามารถนั่งทานได้เลยค่ะ ตอนแรกอะกินเสร็จกะว่าจะไม่มาแล้วนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากแต่อุ้มก็คือแบบว่าอยากมามากเพราะว่าอุ้มอะมาครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็ติดใจมากก็เลยรอบนี้อยากจะมาฟังเพลงอีกรอบค่ะ แต่รอบนี้มากินคาบาเกะเดียวนะคะ
2,000 years later.
สวัสดีค่ะเชียงใหม่วันที่2นะคะวันนี้ก็คือวันกลับละเมื่อวานตอนที่ไปถนนคนเดินประตูท่าแพใช่ปะตอนแรกตั้งใจถ่ายคลิปมากเว้ยแต่พอไปเห็นคนก็คือมึงเป็นไงบ้างคน
คนเยอะมาก
อีดอกเยอะจนแบบว่าก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งต้องเยอะแต่ไม่คิดว่าแบบเยอะจนไม่สามารถมองสินค้าได้
มือคือนักท่องเที่ยวเยอะมากฝรั่งจีนเกาหลี
สมมติดูของกูยังรู้สึกว่าเกะกะเลยอะ
ร้านนั้นคือขายดีมาก
ใช่แบบจะซื้อของอะซื้อของในร้านยังรู้สึกแบบคนเยอะเลยอะมึงก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะแบบเก็บบรรยากาศมานิดเดียวแล้วก็เลยไปกินหมูกระทะช้างเผือกอันนี้ก็จีโน่ก็คือมากินด้วยหมูกระทะช้างเผือกตอนนี้ก็คนละ199นะแบบเอาจริง199รวมน้ำแล้วอะแม่งไม่แพงเลยคือหมูก็โอเคน้ำจิ้มอร่อยพอเรากินหมูกระทะเสร็จใช่ปะไปท่าช้างคาเฟ่นะคะท่าช้างคาเฟ่ปกติมันจะจองยากมากใช่ปะแล้วยิ่งเมื่อวานวันอาทิตย์ก็คือแบบจองยากมากแล้วคือเราอ่ะก็คือไปเกือบ4 ทุ่มแล้วอ่ะโต๊ะข้างในมันก็คือเต็มแต่พอแบบด้วยจำนวนคนที่มันไปเยอะใช่ปะมันก็มีคนที่เขาเมาเร็วแล้วเขาก็กลับเร็วเงี้ยที่จริงอ่ะเมื่อวานอ่ะมันก็
เร่งรอบไง
ก็จะไม่แนะนำว่าถ้าอยากไปกินจริงจังอ่ะก็คือแนะนำอยากให้จองมากกว่าแต่ถ้าชิลๆเงี้ยก็ไปวัดดวงหน้างานก็ได้เมื่อวานก็คือรอโต๊ะเอาจริงก็ถือว่าไม่ได้ช้านะแล้วพอกินเหล้าเสร็จก็คือแบบว่าไม่ได้ถ่ายเลยก็เลยกลับมานอนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะไป กินข้าวซอยลมประกิตแล้วก็เดี๋ยวดูเวลาก่อนถ้ามีเวลาอีกก็จะไปคาเฟ่แล้วก็ค่อยกลับมาเอาของเช็คเอาท์นะคะเราต้องคืนมอไซค์ก่อนประมาณบ่ายสี่บ่ายห้าอย่างเงี้ยไอ้บ่ายสี่บ่ายห้า4 โมง 5 โมงเพราะว่า5 โมงครึ่งเราต้องไปเอาตั๋วที่อาเขต3แล้วก็2คนนี้ก็คือกลับรถทัวร์อันนี้กลับรถทัวร์ไปกรุงเทพนะคะส่วนอันนี้กลับรถทัวร์ไปเมืองกาญเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆเจอกันค่ะ ข้าวซอยอันดับหนึ่งของเราก็คือข้าวซอยลุงประกิตนะคะที่จริงครั้งแรกที่เรามากินที่เนี่ยก็คือมากินกับอุ้มนี่แหละจากที่ดูรีวิวของเสือร้องไห้ใช่ปะแล้วหลังจากนั้นก็คือมากินแบบบ่อยมากบ่อยแบบบ่อยมากๆเป็นช้อยอันดับหนึ่งของร้านข้าวซอยของเราเลยว่าถ้ามาก็คือกินร้านนี้ ก็คือทำไมเราต้องเลือกในเมื่อเรายังกินได้ทุกอย่าง
บ่นทุกวันว่าคิดถึงมาก
ก็ต้องกิน คือถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็จะกินหลายร้านใช่ปะแต่ถ้าเรามีเวลาน้อยอ่ะข้าวซอยลุงประกิตก็คือเป็นช้อยแรกของเราเลย ข้าวซอยลุงประกิตมีทั้งข้าวซอยหมูข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่นะคะ รอบนี้เรากับอุ้มก็คือคนละ2จานไปเลยจ้าน้ำดื่มที่นี่บริการตัวเองนะคะโต๊ะก็มีประมาณหนึ่งเลยช่วงนี้คนเริ่มน้อยแล้วนะคะมากินกันเยอะๆนะคะ พอออกมาจากข้าวซอยลุงประกิตนะคะ เราก็เลยดูว่ามีคาเฟ่อันไหนที่น่าไปบ้าง แล้วก็อันนี้เป็นคาเฟ่สีน้ำเงินนะคะ <laughs> เราก็เลยลองมาดูเขาบอกว่าที่นี่อ่ะชาไทยแบบว่าเก๋กูดมาก ชาไทยอ่ะมันจะมีแบบธรรมดาและแบบพรีเมียมใช่ป่ะ เราก็เลยมาลองแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็สั่งเค้กบานอฟฟี่ของอุ้มกินเป็นชาพีนนะคะ และสิ่งที่ประทับใจมากก็คือบานอฟฟี่อร่อยมาก อร่อยแบบแสงออกปาก ตัวร้านนะคะก็จะมีโต๊ะอยู่ประมาณหนึ่งเลยประมาณ10โต๊ะนะคะร้านแบบไม่ใหญ่มาก เราไม่ได้ถ่ายข้างในเลยเพราะว่าเกรงใจลูกค้าคนอื่นนะคะ มีคนที่เขานั่งทำงานอยู่ ตัวชาไทยมาแล้วนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นชาใต้นะคะ แบบพรีเมียม ก็อาจจะใช้เวลาทำนานนิดนึง แล้วก็พี่เขาก็จะมีโชว์ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ พอดูดไปคำแรกนะคะ ก็คือหอมมาก หอมแบบหอมมากๆ
ออกมาจากร้านแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ถ่ายข้างในเพราะว่าคนเยอะเกรงใจเขาอ่ะ อันนี้ที่เรากินมันเป็นชาไทยแบบพรีเมียมใช่ป่ะ มันทำมาจากชาใต้ ก็ถ้าใครแบบอยากลองแบบชาหอมๆเนี่ยแบบไม่เข้มมาก ไม่เข้มจนขมแบบขมติดลิ้นอ่ะ อันนี้ก็คือ happy มาก แล้วก็เพื่อนก็กินชาพีนะคะ อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือบานอฟฟี่อร่อยมาก ต้องลองเลยแบบราคาก็ไม่ค่อยแรงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณกลางๆ100เดี๋ยวต่อไปจะไปไหว้พระตรงตีนดอยสุเทพนะคะ โอเค ก็คือปกติเรามาเชียงใหม่ทุกรอบเราจะขึ้นไปไหว้ดอยสุเทพใช่ปะแต่รอบเนี้ยเรามีเวลาน้อย เราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็เลยจะมาไหว้ครูบาข้างล่างแทน ครูบาข้างล่างเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาไหว้เนี่ย มันก็จะไม่ห่างจากมช.มากใช่ปะพอขับรถขึ้นมานิดเดียวจากมช.ไม่กี่กิโลเนี่ย ก็จะถึงตรงลานสักการะครูบาแล้วนะคะ ไปไหว้พระกัน
ใครไม่ได้ขึ้นไปดอยสุเทพเนี่ย หรือว่าจะขึ้นไปดอยสุเทพก็สามารถแวะสักการะครูบาข้างล่างได้นะคะ ข้างล่างก็จะมีประวัติของดอยสุเทพด้วยค่ะ แล้วก็ดอกไม้ซื้อได้ตรงนี้เลย
ไปเข้าไปร้านกัน ร้านนี้ก็คือแบบว่าดังมาก เป็นแบบคาเฟ่ เปิดมาได้สักพักแล้วนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากอะไปเดี๋ยวเข้าไปสั่งของข้างในก่อน
พอเข้ามาในร้านนะคะ ก็คือตอนแรกเข้าใจว่ามีคาเฟ่อย่างเดียวใช่ปะแต่ว่าร้านอ่ะมันมีร้านสปาที่อยู่ใน น่าจะเป็นเครือเดียวกันนะคะ เพราะว่าอยู่ในรั้วเดียวกันเลย ที่นั่งถ่ายรูปตรงเนี้ยมีเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่โซน outdoor โซน indoor แล้วก็รอบนี้เราสั่งเป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มแล้วก็น้ำเป็นแบบคล้ายๆอิตาเลียนโซดานะคะ สดชื่นมาก ไม่ได้คาดหวังเค้กเลย แต่แบบอร่อยมาก ทำไมวันนี้กินเค้ก2เจ้าคืออร่อย2เจ้า ความนุ่มความหอมก็คือแบบชนะเลิศ
feel เหมือนช็อกโกแลตหน้านิ่มเนี่ย เป็นไงบ้าง
ขอทิชชู่หน่อย
เมื่อกี้ออกมาจากกรีนคาเฟ่แล้วนะคะ แล้วก็นั่งรถมาคาเฟ่ที่เราเคยมาอีกแล้ว Wander Cafe จีโน่มาแล้วจีโน่อยู่ข้างใน แล้วก็อุ้มนั่งอยู่ข้างในคาเฟ่กลิ่นเอ้ย <laughs> ไม่ใช่คาเฟ่กลิ่นคาเฟ่แวนเดอร์คาเฟ่แวนเดอร์นะคะ มันก็คือจะติดกับสะพานขัวเหล็ก ใครมาคาเฟ่เนี่ยก็มาสะพานขัวเหล็กด้วยก็ได้
คาเฟ่แวนเดอร์นะคะ อันเนี้ยก็จะมีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซน outdoor นะคะ โซน outdoor ก็คือจะติดกับแม่น้ำเลย ก็คือจะได้ทั้งวิวแม่น้ำแล้วก็จะวิวสะพานขัวเหล็กนะคะ แล้วก็ถ้าโซนห้องแอร์เนี่ยก็คือค่าเข้าคนละ 50 บาท ค่าเข้า 50 บาทเนี่ยเป็นส่วนลดของอาหารได้ด้วยนะคะ สายกาแฟคือ lover
ก็เหมือนเราเข้าฟรีนะถ้าเพราะยังไงเราเข้ามาเราก็ต้องซื้อ
ใช่ คนมาเที่ยวก็ควรจะจ่ายตังค์
อุ้มสั่งเป็นน้ำ mixed berry soda นะคะ เรากินนมสดเพราะว่าไม่ไหวแล้วกินหลายร้านเหลือเกิน
ตอนนี้ย้ายมาอีกร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าโทเมโทใช่ป่าวะไปเช็คว่าชื่อร้านก่อนอ๋อโทเมโทนะคะ เป็นคาเฟ่แนวแบบเพื่อนแนะนำมาก็ยังไม่เห็นข้างในเหมือนกันไปลองดูด้วยกัน
ตัวคาเฟ่นะคะก็จะเป็นแนวแบบขาวๆเงินๆนะคะ มีความแบบ mirror มีความแบบปูนเปลือย loft หน่อยๆ เป็นร้านที่แบบมีโต๊ะเยอะมาก แล้วก็ที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ก็จะมีทั้งโซน outdoor โซน indoor นะคะ โซน outdoor เนี่ยถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เมื่อกี้เราสั่งน้ำไปอย่างหนึ่ง เพราะว่ากินหลายร้านแล้วอะตอนนี้ก็เลยสั่งน้ำกับครัวซองอัลมอนด์ไปนะคะ
ตอนเราลงรูปแล้วเราก็เช็คอิน Tomato Cafe ใช่ปะเหมือนเขาจะมีสองสาขานะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่าอยากไปสาขาไหน ครัวซองกับเครื่องดื่มนะคะ โอเคเลยราคาแบบไม่แพงมาก
เป็นร้านที่แบบมุมถ่ายรูปเยอะมาก มึงคือแบบว่าเป็นร้านที่แบบ ที่ถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่
ก็ร้านนี้ก็คือแบบแนะนำมากๆถ่ายรูปสวยมากแล้วคือโต๊ะเยอะมากราคาก็แบบกลางๆนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบร้อย ถ้าเสร็จนี้ก็คงต้องกลับโรงแรมแล้วไปเอากระเป๋านะคะ แล้วก็เช็คเอาท์ไปคืนมอไซค์แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถค่ะ แล้วเราก็แยกกับจีโน่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ โอเค เก็บของละไปเช็คอินกัน แล้วก็ไปคืนมอไซค์ก่อนไปคืนมอไซค์ต้องไปเติมน้ำมันด้วย เดี๋ยวเมื่อกี้พูดผิดปะต้องพูดว่าเช็คเอาท์ค่ะไปเช็คเอาท์ก่อน เมื่อกี้ไปคืนมอไซค์มาแล้วนะ ตอนนี้ขึ้นรถแดงนะ เพราะว่าเรียก Grab ไม่ได้นะคะ ต้องไปอาเขต3อาเขต3เนี่ยมันจะเป็นเหมือนค่ารถทัวร์ก็เดี๋ยวจะไปแยกกับอุ้มตรงนั้นเลย
ถ้ารถไม่ติด อะไร
ไปเอาตั๋วกันจองมาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ นี่ของตัวอุ้มได้ตั๋วแล้วนะคะ นั่นอันนั้นคือของเรา15ก็น่าจะแยกกับอุ้มตรงนี้เลยนะคะเจอกันนะมึงเจอกันที่ต่อมา
บ๊ายบายเจอกันรอบหน้าจ้า
โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบาย ช่วงแถมสำหรับใครอยากรู้ว่ารถทัวร์เมืองกาญ เชียงใหม่เนี่ยราคา900 บาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็คือเบาะที่นั่งเนี่ยก็ประมาณนี้เลยพูดเลยว่ามันสบายมากเลยนะคะเขามีผ้าห่มให้ด้วย แล้วก็เราอ่ะนั่งฝั่งที่เป็นคนเดียวใช่ปะก็คือแบบสบายมากขนาดเราที่ตัวใหญ่นะคะ แป๊บเดียวรถก็ออกแล้วนะคะออกตรงเวลามากแล้วก็ตอนไปถึงก็คือตรงเวลามากเขาบอกเราว่าจะถึงประมาณเกือบตี 5นะคะคือแบบตี 4กว่าๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นของที่เขาให้มานะคะมีน้ำหวานมีน้ำเปล่าแล้วก็ขนม พอไปถึงที่ จุดพักรถนะคะเขาก็จะให้คูปองกินข้าวฟรี1มื้อค่ะ อันนี้ที่เราแลกมา นี่รถทัวร์ข้างๆมีน้องส้มด้วยน่ารักไม่ไหว กำลังแบบตะกุยตะกายนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะเขาเอาแบบแมวขึ้นรถทัวร์ด้วย อันนี้เราก็มาถึงเมืองกาญแล้วนะคะเป็นไงแบบตรงเวลาเป๊ะ